บ้านเดิมของหลวงพี่ก็อยู่ที่บ้านแม่ขมตำบลนาเกียอำเภออมก๋อยสมัยที่หลวงพี่ยังเป็นเด็กตอนนั้นนะครับหลวงพี่ก็เรียนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนบ้านแม่ขมนั่นนะครับคืออยู่แบบใช้ชีวิตไปเหมือนกับพ่อแม่ที่เขาเคยใช้ชีวิตมาเมื่อไหร่แต่ก่อนแล้วก็ใช้แบบนั้นช่วยพ่อแม่พ่อแม่ทำไปไหนก็ทำตามพ่อแม่ไปนะครับตอนนั้นพอเรียนจบมาแต่แรกที่เดินก็คิดว่าคงไม่ได้เรียนต่อแล้วเพราะว่าโดยมากที่บ้านก็คือคนที่เรียนจบจากป.6 แล้วก็จะไม่เรียนต่อนะครับก็คืออยู่บ้านทำงานช่วยพ่อแม่ไป แต่ด้วยความที่มีพี่ชายได้มาบวชเรียนอยู่ที่วัดบ้านขุนท่านก็เลยชวนเน็ตแนวนะครับให้ ลองมาอยู่ที่นี่ดูไหมได้จะได้ ว่าที่นี่มีการเรียนการสอนที่ดี ได้เข้ามาอบรมตั้งแต่ภาคฤดูร้อนนะครับบวชเรียนมาเรื่อยๆนะครับก็ เรียนตั้งแต่ม.1 ม.2 ม.3 ก็มีโอกาสได้เล่าเรียนบาลีได้เล่าเรียนอันนี้ครับถึงปัจจุบันนี้ก็ มาอยู่ที่นี่ได้ประมาณ10 ปีแล้วครับ ด้วยความที่เป็นเด็กดอยนะครับก็คือมาจากดอยพื้นฐานมันก็ยัง การอ่านเขียนก็ยังไม่คล่องมากนะครับตอนนั้น ในยุคนั้นที่นี่เขาจะเรียกว่า ระบบของอนุบาลก็คือให้เข้าไปเรียนอนุบาลก่อนก็คือปรับ พื้นฐานของการอ่านการเขียนหลวงพี่ก็ได้เข้าไปเรียน ผ่านมาอีกปีหนึ่งก็ เริ่มได้เข้ามา เรียนรู้เกี่ยวกับบาลีนะครับตอนนั้น ซึ่ง บอกตรงๆว่าค่อนข้างยากนะครับก็คือขึ้นมาใหม่ๆยากมากแต่พออยู่มาสักพักหนึ่งเริ่มเห็นแบบพี่เนนนะครับตอนนั้นที่เขาสอบได้มาเรื่อยๆสอบได้ทุกปีทุกปีก็เริ่มเกิดความคิดว่าเราแบบควรที่จะ ทำให้ได้บ้างเหมือนรุ่นพี่ที่เขาทำได้ทุกๆปีอย่างนี้ครับก็เลย เริ่ม มีเป้าหมายว่า ต้องเอาให้ได้สักครั้งหนึ่งนี้ครับก็เลยเริ่มตั้งใจมาศึกษาปท.12นะครับก็เรียนไปเรียนมา พอผลสอบออกมาตอนนั้นก็ สอบได้แค่วิชาไวยากรณ์นะครับก็อย่าเหลือวิชาแปลก็เลยคิดว่าไหนๆก็มาได้ครึ่งทางแล้วเอาให้ มันได้ไปเลยนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปอบรมที่ดอยวัดดอยสะพันยูนะครับณตอนนั้นพอได้ไปเจออาจารย์ที่นู่นก็อาจารย์หลายๆท่านรูปแบบการสอนก็หลายๆแบบก็เริ่มแบบจะจุกจะ อันนี้มันได้ก็เลยปีนั้นก็สอบได้ ประโยค 1-2 รู้สึกภาคภูมิใจมากๆนะครับตอนนั้น ภูมิใจกับตัวเองที่ทำได้ตามที่ได้ตั้งเอาไว้ก็คือตั้งจากเป้าหมายเล็กๆก่อนคือประโยค1 2หลังจากนั้นก็เรียนมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึง ประโยค5ก็จบจากที่นี่พอดีก็คือจบม.6 ตอนนั้นก็ตัดสินใจว่า จะไปเรียนต่อที่ไหนดีแล้วทีนี้ก็มีรุ่นพี่ที่เขาไปเรียนอยู่ที่วัดสวนดอกบ้านละหลวนนะครับตอนนั้นก็เลย ตามรุ่นพี่ไปก็ไปเริ่มตั้งแต่ประโยค6 7 8สุดท้ายก็มาเรียนตอนประโยค9แล้วก็ จนสำเร็จปีนี้ครับ คนเราทุกคนนั้นจะประสบความสำเร็จได้แน่นอนว่าก็ต้องมี ความพยายามแล้วก็ความอดทนซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับในส่วนนี้หลวงพี่ก็เลย คิดว่าใช้ สองอย่างนี้แหละในการที่ เล่าเรียนพระบาลีนะครับก็คือ มีความขยันแล้วก็ อดทนเรียนไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ หลวงพี่ก็ต้องขอขอบพระคุณ เมตตาให้ หลวงพี่ได้เข้ามาศึกษาเปิดโอกาสให้ได้เข้ามาเรียนรู้นะครับจง ได้มาถึงทุกวันนี้ถ้าหากว่า ไม่มีพระอาจารย์นะครับหลวงพี่ก็ไม่รู้ว่าปัจจุบัน จะอยู่ตรงไหนนะครับซึ่ง ก็ต้องขอบคุณในความเมตตาของพระอาจารย์มากๆครับที่ เปิดโอกาสให้ได้เข้ามาเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
ขอตั้งจิต ชั่วชีวิต ขออุทิศ แด่พระพุทธศาสนา